ครับท่านผู้ชมนี่พอเที่ยงกาเดินทางมาที่ดอนปูตาครับผม มาติดตามตัวเลขหรือว่ามาติดตามสถานการณ์กับปูผาแดงเพราะว่าพอเที่ยงเองก็บ่เคยบ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อเนาะ ได้ยินแต่พวกกลุ่มพ่อเฮงเพิ่นว่ามื้อนี้ปูผาแดงเพิ่นมาที่ดอนปูตาครับก็เลยจะมาติดตามเพื่อว่าเพิ่นอาจจะมีตัวเลขเด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองไปถามเบิ่งครับ ลองไปถามเบิ่งกับเพิ่นเบิ่งครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรตู้ไว้อยู่ดอก
มาเอาคลิปนะมาเอาคลิปนะคลิป
เพราะว่าผม
อ๋อ
เพราะว่าผมก็ลงไปทางพุ่นอยู่
ครับ
ผมไปพุ่นผมก็ลงไปสตึกบุรีรัมย์ไป
เออ
ปูผาแดง
ยาวไปเลยนะครับ
อืมครับผม
ผมก็ วันที่เดือนหน้าก็สิไปอุบล
ครับ
เคยเคยไปอยู่แถวนั้นไปเพชรพลานชัยไปอันแถวอุบลไปดูอยู่ไปหาครูบาอาจารย์ไปหลายที่อยู่
ครับผม
ไปหลายบอลอยู่
ครับโอ้พี่น้องกันมาทางพุ่นกันหลายเนาะครับเนาะมาจากทางไหนเนาะคุณพ่อเนาะ
เออเออครับ อืม
โอ้มาจากนากลางนะครับ
กลาง
นากลางหนองบัวลำพู
เอาเสร็จหรือยังเนาะโทรมา
อาเชิญเลยครับเด้อพอดีว่าของปูเพิ่นก็เลย
หน้ากลางบ่ หน้ากลางของบัวลำพูบ่
นากลางอำเภอนากลางจังหวัด
ทำความฝันเพิ่นครับ
อ๋อผม
จังหวัดหนองบัว
เพิ่นฝันแล้วบ่
ฝากความนะครับ
อ๋อ
เพิ่นจนว่ากินข้าวกินน้ำไปได้เบิ่ง เรื่องความฝันซะดอก ฝากช่องนั้นนะเด้อคุณพ่อช่องเฮงรุ่งเรืองห้า
พ่อฝันอีหยังแหน่บอกให้ฟังแหน่ผมมาทีหลังผมยังบ่ได้ยินอยู่
โอ้ ฝันว่า ได้ขึ้นเขากับผู้หญิงสามคน
อ๋อ
ขึ้นเขากับผู้หญิงสามคนเลยหิวปลาปลาเป็นปลารดได้ห้อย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 ใส่พวกเก็บ
อ๋อเป็นปลาโหลดบ่พ่อ
ใช่เป็นปลารด ห้อยใช่คือโบราณเขาเนี่ยห้อยใช่ไหม
อ๋อแบบเอาไม้ห้อยๆขึ้นน่ะบ่ครับ
ใช่แล้วขึ้นเขาวันนี้ขึ้นเขาแล้วเรียบร้อยแล้วก็เลยให้แม่ยิ่งน่ะเอาปลาลงมา
อ๋อ
นี่มีฝันสำนั่นแหล้ว <laughs> อันนี้ของความฝันเนาะก็พิจารณาสิแม่นบ่แม่นเฮาก็บ่ฮู้เฮาบ่ขนาดเนาะ
ครับผมพ่อ
แต่ว่าสิ่งที่แน่ๆก็ สิให้ไว้โชคลาภอยู่
ครับเป็นตัวใดพ่อตามที่พ่อคิดว่า
ยัง ผมก็ตีตามตัวเองที่เก้าแปด
ไม่จำเราไป
เก้าแปดสี่
ธุระ
อ๋อเก้าแปดสี่
ไอ้คำชะโนดอยู่
เก้าแปดสี่
ปลานี่เป็นแปดเป็นบ่พ่อ
ค่อยเข้าไปเอกราบปูยืนในวัดพุทธก่อน
ครับ ปลาแปดในมันยิงสี่
อ๋อมีอย่างนี่เป็นสี่บ่ครับ
กันสิล่อเล่ากับผู้นั้นช่วงเที่ยง
ครับมันยิงเป็นสี่ปลาเป็นแปด
เพิ่นแปลนเชิญปูอยู่
อ๋อ
บ่เก้ากับหาสองตัวแหละเพราะว่าขึ้นเขามันขึ้นสูงอ่ะจะเป็นเลขสูงอ่ะนะ
เดี๋ยวมึงเจ้าสิได้รู้หลายอย่าง หาเด้อ หาหามาหอดแล้ว
อ๋อครับเป็นเก้าแปดสี่
ครับ
อ๋อครับผมเพราะว่าเขาเขากับที่สูงนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ใช่นี่
ครับ
ก็หมายความว่าเป็นเลขเก้า
ครับผม
ครับปลาก็คือแปดอยู่แล้วครับผม
แต่ว่าเขาก็ตีไปตามนิมิตฝันเนาะ
ครับผมตีไปตามความฝันเนาะ
ที่ที่เราชอบ ครับผม
ตีไปตามความฝันครับผมกับพ่อจำ
โอ้จังค่อยไปหาเล่า
ครับผม
โอ้คุณพ่อผาแดงครับผมพ่อผาแดงเพิ่นฝัน
ครับผม ครับผม
ฝันว่าได้ขึ้นเขาแต่ว่าไป เอาปลาไปห้อยแม่นบ่พ่อห้อยปลาไปนำแม่นบ่
ใช่ ถือปลาห้อยขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปทั้งเทิง
อืม
เดินไปแล้วเอาพ่วงปลาให้ไปยิ่ง
อ๋อพวกปลาเอาไปไปเห็นไปยังอยู่บนเขาวันซะ
ครับ ไม่ยิ่งกับย่างตามหลังคือกัน
อ๋อไปไปนำกัน
ครับผม
ครับอ๋อ
ตามหลังคือกัน
ครับผมก็ลองแปลเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะแต่ส่วนตัวคุณพ่อเองเพิ่นก็
นี่ก็ ตอนสักหน่อยก็จะเข้าปู่พระนาให้ไปถวายผ้าไตรจีวรให้เพื่อนก่อน กลับมาบ่ายโมงก็สิมาบวงสรวงอยู่ที่ บ่อน้ำทิพย์เขาเนี่ยแหละเนาะบ่อน้ำทิพย์
อ๋อพ่อจะบวงสรวงอยู่บ่อน้ำทิพย์มื้อนี้
ครับผม
ช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายเพราะว่าว่าไว้นะว่าขึ้นโชคลาภวันได้ลองนั่นก็สิมา แก้ให้เพิ่นมันก็เลยถูกเนาะแต่ว่าเรียกให้มันบ่ถูกมันถูกรางวัลมาเนี่ย
ครับ อ๋อถูกรางวัล
สามสามตัวบ่ให้ซื้อมันก็ให้ซื้อหกตัว
โอ้ยก็ซ้ำเฮงเก่งตัว ถูกรางวัลที่สี่อยู่เนาะ
เออ
อ๋อพ่อถึงรางวัลที่สี่บ่
ครับรางวัลที่สี่
อ๋อครับผมดวงดีนะจักใบละครับ
ได้ตั้งสองใบเนาะ
สองใบครับ
สองใบนะโอ้ก็ถือว่าดวงดีแล้วครับเนาะ
ดวงดีห้าสิบในในร้านเนี่ยเนาะ
ว้า
แม่นครับผม
ห้าสิบคนในร้าน
อ๋อส่วนตัวที่คุณพ่อตีนี่ก็เป็นเก้าแปดสี่เนาะ
ครับผม
ที่ว่าตีให้ครับเป็นแนวทางครับผมเป็นความฝัน
ครับ
กับเพียงความฝันนั่นแหละครับแต่ว่าความฝันก็เคยเป็นจริงอย่างสินะครับท่านผู้ชมเนาะ
แล้วพอรอบ
เมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าได้ป่าเถอะดิ
กับคุณพ่อผาแดงครับผมเป็นร่างปูผาแดงครับ
จับออกบ่ทันมีแต่บักคอตัวใหญ่อยู่ซั่น
นี่กับคุณพ่อล้อมครับผม
สองวันมอไซค์แบบเหลือ
คุณพ่อล้อม
โอ้งวดมอเตอร์ไซค์น่ะแม่นคัก
เอาขอทำธุระก่อน
เต็มๆเลย
ครับครับขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆครับ
ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันบ่ายๆเจอกันครับผม
ว่ามอไซค์โอ้ยตายตายตายไปดีวะ
นี่ครับกับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเดินทางมาไสก็ครับนี่เดินทางมาไสก็พ่อ
ได้ได้
มาจากหน้ากลางครับ
มาหน้ากลาง โอ้หน้ากลางนี่
หรือมาเลี้ยงอ้อนน้ำกลางหนองบัวลำพู
น้องบัวลำพู
ว่างไว้หลับว่าว่างไว้หั่นล่ะ
อ๋อ ผมอุบลผมเลยบ่ฮู้จักนะครับว่าหน้ากลางผมเลยบ่ฮู้เลย
ช่องไหนนั่ง
ผมอุบลอันนี้ช่องสตาร์ดาชาแนลครับผมสตาร์ดาชาแนลอยู่ฝั่งอุบลครับ
ติดติดตามบุญพระโสกับ พระไว้
อ๋อติดตามสตาร์ดาชาแนลก็มีตัวเลขกันละพ่อ ปูเจกก็มีเด้อ
แดงเนาะ
ครับผมปูเจกจะดังทั้งฝั่ง ฝั่งอุบลครับ
เป็นที่ของมันให้เขาเป็นสาม
เจ้าได้ที่สามที่สี่อยู่หันที
ไปเลยสามที่สี่
เราติดตามกับคุณพ่อล้อมครับผ้ม
โอ ยมันพอแห้งแล้วป่านนั้นน่ะ
ว่าคุณพ่อ
ถือว่าดวงแล้ว
ร่างปูผ้าแดงเพิ่นขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคือเก้าแปดสี่แต่ว่าเราลองมาฟังเบิ่งน้ำพ่อล้อม
ได้เป็นแสนกว่าแน่อยู่ล่ะรางวัลที่สี่ สามโต
ได้รางวัลที่สี่นี่จากใบครับ
สองใบครับ
สองใบเนาะเอาได้ซ้ำกันกับปูต่อขนาด
วันนี้เลขท้ายอีก
แม่น
ปูปูคนเงินได้สองใบ
ได้รางวัลที่สี่สองใบ
เลขท้ายอีกหกใบ
เลขได้อีกหกใบ
พ่ออยู่ไสเนาะค่ะ
โอ้ได้เลขท้ายอีกหกหกใบ
คือว่า
โอ้
ฝันมามาถวายราคาพระเจ้าอยู่หัวขึ้นต้นไม้ต้นนี้
โอ้ต้นยังไงนี่บ่ครับ
เนี่ยต้นนี้ไงเนี่ย
โอ้ต้นยังไงนี่ครับฝาก
ฝันว่ามา
เพิ่นมา
ศาลา
อ๋อครับผม
เพิ่นไปเพิ่นเพิ่นข้าพเจ้าเหนื่อยแล้วขอขอพักผ่อนอยู่ที่นี่รับอยู่ทั้งคุณเลยมาสั่น
นี่ครับต้นอยู่ฝากกันศาลานี่ครับเนาะครับ
เจ้าน่ะ
ค่ะ
โอ้เป็นต้นย่างนะบอกครับ
โอ้หลับแหนต้นต้นแสดงว่าปกติ
ลงร้อยสิบ
ต้นหาน
ตัวเนาะ
โอ้ต้นหาน
หลังจากเข้าเป็นทหารสหออยู่ท้อสองร้อยสิบห้าเพิ่น
บักแหน บักแงน
พูนครับที่ฟากสลาครับท่านผู้ชม
มาเป็นวิ่ง
ค่ะ
ต้นใหญ่ๆนั่นครับ
ราคาอยู่หัวจัก
นี่ครับนี่นี่ผู้คนโชคดี
สมัยนั้นเนาะ
วันเวลาเลยกลายเป็นเรื่องเลยสิ
เออผมเป็นสหอเลยถวายถวายเสด็จถวายวิ่งราคา
เจ้ามันมีดวงนะเพิ่นเนาะ
รู้แสดงว่า มาแล้วก็ฟันดีนะครับ
ครับครับครับเอาโชคดีโชคดี
ปูปูครับผม
คุณพ่อมาบ่อยอยู่บ่ค่ะ
มาครั้งที่สอง
โชคดีเดินทางปลอดภัยครับ
งวดแรกโชคดีบ่
วันแรกก็บ่ได้
เดี๋ยวอันช่วงบ่ายๆก็สิมาเรียนน้ำอีกอยู่ครับ
ฝันเพิ่นนี่ล่ะสุราพระโชค
ครับ
อ๋องวดแรกก็ได้อยู่
ไอ้พระโชคได้
เบิ่งแน่
มาได้เป็นความฝัน
อ๋อค่ะ
ครับ
งวดนี้ก็โชคดีเนาะค่ะเนาะ
วันนี้เสียรางวัลที่หนึ่งมามาไหว้ปู่เดี๋ยววันที่หนึ่งเนาะ
เดี๋ยวแล้ววันที่หนึ่ง
อ๋อจะขอรางวัลที่หนึ่งบ่พ่อ
ฟันดีพ่อกันครับคุณพ่อ
ฝันดีอยู่ขึ้นไปซื้ออยู่ศูนย์
เอาฟันฟันมาจังไหนครับฟันดีเข้าความฝันสู้ฟังเนาะ
โอ้ความฝันนี่เนาะ ก็ว่า มาเอาเด้อลอตเตอรี่ออกมาให้แล้วก็ได้ว่าซั่น
อ๋อ
ศูนย์ แปดเก้ากันนะ
ศูนย์แปดเก้า
เพิ่นให้มาแล้ว
ครับ
ศูนย์แปดเก้า
ตัวล้อตัวร้องนั่นตัวร้องนั่นว่าซื้อบางอย่างเด้อว่าซั่น
ศูนย์แปดเก้า
เก้าแปดศูนย์ว่าซั่น
เก้าแปดศูนย์อีกครับ
เก้าแปดศูนย์ศูนย์แปดเก้าครับผม
เราสวัสดีครับ
เลขแปดเก้าก็คือของ
เอาหวัดดีหวัดดี
ครับ
ปูผาแดง
แม่นโยของปู่ผาแดงเพิ่นก็บอกกัน
ศูนย์แปดเก้า
คนก็ว่า
เก้า
เก้า
หิว
แปด
ก็เข้ากันตัวกับเรื่อง
ปลาขึ้นทั้งภูเขาไหม
เก้าแปดสี่แต่ว่ากับ
ผู้ผาแดง
ตัวได้ก็ครับเนี่ยมาที่หลังมาได้ยิน
หมุนเอามันก็มีเนาะ
ครับ
มาจากหน้ากลางครับ
บอกครับเลขตัวได้ครับ
โอ้เรียกติ
ครับ
ผมฝันเป็นว่ามันมาขายลอตเตอรี่เอาไว้ในเด้อว่าซั่นว่า
ค่ะ
อ๋อเป็นความฝันของคุณพ่อครับศูนย์แปด
ศูนย์แปดเก้า
คุณพ่อแสดงว่า
เก้า
เก้า
เก้าแปดศูนย์
ฝันดีอีกแล้วนะคะงวดนี้
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปด
ศูนย์แปดเก้า
อาแต่มันแม่นอีกเนาะ
จากรางวัลที่สี่จะเอารางวัลที่หนึ่งบอกค่ะพ่องวดนี้
งวดก็ <laughs> งวดก้อนนี่งวดก้อนเพิ่นว่าเอาในเด้อ หกสองหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยเอาไว้สี่ใบมันถึงสองใบเนาะวันที่สองเนาะ
อ๋อ
ขึ้นรถมาอีกก็เลยว่าโอ้ยฝันดีเลยถวายเสด็จขึ้นพระเจ้าอยู่หัวขึ้นต้นไม้ ผู้ขาได้เด้อวางสิ
ครับ
ค่ะ
มันนี้ว่าเอาอีกนี่เด้อ สองห้าหกมันนะ
สองห้าหก
ได้สิบกว่าใบอยู่มันไม่ได้หกใบตัวนั้นมันเป็นเจ็ดห้าหกสี่ห้าหกเนาะ
อ๋อครับผม
อันเขามานี่บ่บ่บ่ได้เลขกันที่ได้บนหนึ่งนะ
เออ เออคือไหวกับ คนก็สินอนก็ไหวเด้อผู้ต้องมาผู้ที่บ่ขาวเขาก็ไหวตลอดเนาะ
อืม
ค่ะ
ถึง มันก็ได้จังซี่ล่ะ
คนที่เขาไปบอกนั่นเป็นปู่ชีปะขาวบ่พ่อหรือว่าเป็น
เป็นคนที่บ่บ่จักว่าจะเป็นคนมาจังไหนรูปร่างคือ
รูปลักษณ์เป็นจังไดค่ะ
เพราะว่าผู้เฒ่าแล้วล่ะ
อ๋อผู้เฒ่าแต่ว่าเป็นผู้ชายบ่พ่อ
อืมผู้เฒ่า เป็นผู้ชาย
ผู้
อืม
ผู้อยู่นี่ผู้ผู้อยู่นี่ผู้อยู่
ผู้คักๆที่เนาะ ผู้คักที่เนาะ
แมน
คือไหวหาเพิ่นไหม
แมนผู้อยู่นี่ล่ะ
ผู้ท่องมาคักๆนี่แล้ว
ผู้ท่องมา
เออผู้ต้องมา
นมัสการ
มีก็เลยสิมาสั่งเพิ่นก็อย่ามาว่าจำจะรอคอให้มันรางวัลที่สองมันผิดตัวหนึ่งก็จะได้อย่างนี้
เพิ่น ส่วนมาก ส่วนมากเพิ่นจะไปหา อ้อมเลย
อ๋อเพิ่นจะไปเลยแม่
<laughs> ผิดตัวหนึ่ง
ติด
เพิ่
บอกพ่อ
ตัวเดียวอะครับ
นไปหาบอกอ้อม
สี่ใบ
เขาจะไปบอกเราเองเลย
ครับ บอกไปบอกเลยอ้อมเลย
อ๋อครับผม
มื่อนี้พอคือ
ผู้ใดจะมีดวงเพิ่นไปหาบอกเลย
อืม อ่าตัวสี่ใบหลุดขดชิงลูกเนาะบัดมาสวนมามันถือมาเรื่อยๆเนาะ
มาน้ำโม
ค่ะ
มันเป็นจังซั่นตัว
อยู่สั่งได้แน่เนาะเดี๋ยวเนาะ
หลายช่องอยู่พ่อ
หลายช่องพ่อหลายช่อง
ช่องช่องนี่ก็เฮงรุ่งเรืองห้าเก้า
สตาร์
เออยังรุ่งเรืองเนาะ
สตาร์ด้า
เจตังคนผู้ไทยค่ะ
โอ้
บุญธรรมนำโชคครับ
โ
<laughs>
ครับ
เบิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆ
อันนี้สตาร์ด้าชาแนลครับผม
เอสตาร์เอสตาร์เลยถ้าฟังอยู่ตลอดอยู่
ครับผมขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณหลายๆครับ
แฟนคลับมีโชคลาภนำในเด้อพ่อเด้อฝันดีปานนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับครับครับ
ตัวไหนก็พ่อย้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพ่อ
โอ้คุณฝันผู้เพิ่นมีเพิ่นมาบอกเพิ่นประทานให้หาให้มันโชคเนาะ
ครับ
อันศูนย์อันแปดเก้ากับเก้าแปดศูนย์เนี่ย
ครับศูนย์แปดเก้าเก้าแปดศูนย์เนาะ
ศูนย์แปดเก้า เก้าแปดศูนย์
มันกันเลขกลับ
ครับ
ถ้าแต่มัน
แปด
ครับเป็น
แมนเนาะ
เก้าเก้าแปด
เลขครับ
ครับ
ศูนย์นะคะท่านผู้ชม
อย่างคุณพ่อเองเพิ่นก็เคยฝันฝันแล้วเพิ่นก็เคยได้โชคได้ลาภนะครับท่านผู้ชม
คุณพ่อเพิ่นกับแบ่งปัน นะคะ ความฝัน
ในงวดที่ผ่านมาก็ได้วันที่สี่อีกสองใบแล้วครับก็เป็นเลขท้ายสามตัวหกใบมั้ง
คุณพ่อได้น้องที่สี่สองใบ
ตามที่คุณพ่อเนาะ
จำไป
ครับผมที่พ่อบอกให้ฟังเนาะครับผมก็ลองติดตามมาอีกครับงวดนี้ครับ
โชคดีตำปูผาแดงเนาะ ปูผาแดงก็ได้สองใบ
ศูนย์แปดเก้าเก้าแปดศูนย์นะครับท่านผู้ชมที่คุณพ่อท่านบอกว่าท่านฝันอีกแล้วงวดต่องวด
หลายอยู่บ้าน
ครับผมงวดต่องวดนะครับท่านผู้ชมเนาะคุณพ่อเพิ่นเดินทางมาจากบ้านไหนก็แม่คุณพ่อเพิ่นอยู่บ้านไหนก็
นนเมืองครับนนเมือง
บ้านโนนเมือง มานับกันบอกกับพ่อเราโอ้บ้านโนนเมือง
ครับ
ครับผมอยู่อำเภอก่อนหนองบัวลำพู
น้องอำเภอนากลางหนองบัวลำพู
อ๋ออำเภอนากลางหนองบัวลำพูเนาะพอเที่ยงอยู่ไกลพอเที่ยงกับบ่ฮู้ครับท่านผู้ชมแต่ว่าท่านใดที่ชื่นชอบตัวเลขที่คุณพ่อเพิ่นนิมิตฝันหรือว่าเพิ่นฝันนั่นครับก็ศูนย์แปดเก้าเก้าแปดศูนย์นะครับท่านผู้ชมเนาะครับผมแต่ส่วนปูผาแดงที่เพิ่นให้นั่นครับก็คือ เก้าแปดสี่ครับคล้ายๆกันครับผมแต่ว่ากับบ่ตรงเป๊ะปานใดครับผมท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ดาชาแนลในเด้อค่ะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะครับเนาะ คลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนครับท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีแล้วครับมีเงินทองใส่เสมอเสมอนะครับผมก็ให้สุขภาพแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าจนมันหมานกันสุขทุกคนนะครับผม นี่ครับต้นไม้ที่คุณพ่อเพิ่น
ได้รางวัลที่สี่สองใบซึ่งก็ได้